สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งแล้วครับกับเรานะครับมองมุมเดียวเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ นี่เลยตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น Awning นะครับหรือเป็น กันสาดข้างรถนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Maxx Equip นะก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกับเต็นท์ที่เมื่อ EP ที่แล้วเรารีวิวการกางเต็นท์ไปแล้วนะครับส่วน EP นี้เราจะมารีวิวตัว Awning ตัวนี้ให้เพื่อนๆดู แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวการกาง Awning ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูวิธีการติดตั้งก่อนว่าการติดตั้งเป็นยังไงมุมมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับ ตัวในชุด Awning ที่ จากร้านมาเลยนะครับเขาก็จะให้เป็นคานตัว L เป็นตัวนี้ ตามที่มือผมเป็นคานตัว L แล้วก็ตัวนี้เราซื้อมาใส่เองก็คือเป็นจุกยางเดี๋ยวเราถอดให้ดู อึ๊บ นี่ตัวนี้จะเป็นจุกยางคานตรงนี้เขาจะเป็นคานตัว L แล้วเราก็เอามาติดกับตัวคานขวางของตัวเต็นท์ แล้วก็ คานตัว L ใช่ไหมเราต้องคว่ำหัวมันลงนะเพราะถ้าเราแหงนหัวมันขึ้นอ่ะ มันจะติดตัวเต็นท์เวลาที่เรากางหน้าต่างเอาเหล็กเสียบอ่ะมันจะติด เราต้องคว่ำหัวลงตัวนี้ผมก็จะ เบิ้ลน็อตเพื่อความแน่นหนานี่ ตัวนี้เป็นน็อตกันคายเราก็จะเบิ้ลน็อตตัวนี้เป็นจุดละ2ตัว แล้วก็เพื่อความเรียบร้อยเราก็จะซื้อจุกยางมาใส่ ใครที่อยากได้จุกยางนะเดี๋ยวก็ติดต่อผมมาได้หลังไมค์ ผมจะแนะนำให้ก็เป็นความเรียบร้อยเห็นปะก็จะสวยงามแล้วก็แน่นหนาอยู่ตัวนี้ก็จะมีซิปเราก็แค่ รูดซิป ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นขนาด ความกว้างเนี่ยซ้ายถึงขวาเนี่ยมันกว้างที่2เมตรมีตั้งแต่2เมตร2เมตร50 3เมตรมีหลายไซส์อยู่ เสร็จแล้วเราก็ พับตัวนี้ขึ้นไปนี่ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ตัวนี้เขาจะมีเป็นตีนตุ๊กแกเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เราก็แกะ แล้วก็แกะเขาจะเป็นตีนตุ๊กแก คราวนี้ มาเพื่อนๆมาดูกันใกล้ๆหน่อยมาเพื่อนๆเห็นไหม ตัวเนี้ย ข้อดีของ Awning ตัวเนี้ยนะเพื่อน เขาจะมีขาตัวนี้ก็คือขาที่เอาไว้ด้านข้าง ส่วนขาที่เป็นขาตั้งอ่ะเขาจะอยู่ตรงนี้วิธีการง่ายๆเลยนะ ทำคนเดียวได้ เหวี่ยงตัวนี้ออกไปก่อน เหวี่ยงไปซ้ายขวา พอเหวี่ยงไปซ้ายขวาเสร็จ เราก็ค่อยๆหมุนตัวนี้ออกมา ตัวนี้เขาเป็นระบบพับ เสร็จแล้วเราก็คลายตัวนี้เขาเป็นหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายคือคลายล็อกหมุนขวาคือล็อก เสร็จแล้วเราก็ดึงมาหน่อยนึง ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เสร็จแล้วเราก็ คลายเหมือนเดิม หมุนหมุนหมุนตัวนี้ออกมา มาเพื่อนๆมาดูตรงนี้เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมว่า ใต้ตรงเนี้ย เขาจะมีขาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นขาแนวตั้ง วิธีการก็คือเหมือนเดิมครับ พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็เอาขาตัวเนี้ยที่เราหมุนมาหมุนออกมาให้สุด แล้วนี่อ่ะเพื่อนๆมาดูตรงนี้ ตรงนี้เขาจะมีรูอยู่เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีรูที่นิ้วผมเนี่ยเขาจะมีรูอยู่ เราก็เอาไอ้เหล็กตรงเนี้ย สอดเข้ามาในรูนี้ทั้งสองข้างเดี๋ยวทำให้ดู นี่เพื่อนๆไปดูในนี้เลยนี่มากล้องมาเนี่ยมาตรงนี้เลย นี่เห็นไหมเห็นรูนี่เราก็จะเอา ตัวเนี้ยหมุนเข้าไปแทงมันเข้าไปให้สุด แทงมันให้สุดเห็นไหม ทำทั้งสองข้าง ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง เสร็จแล้วก็ล็อก คราวนี้ขาปล่อยขาลงมาครับ ตึง ปล่อยขาลงมา ตึง แล้วก็บิด ปั๊บ บิด บิดบิดบิด แล้วก็หมุนล็อก นี่แค่นี้เองโอ้โหโคตรง่ายแล้วเราก็แบบค่อยมา ตกแต่งมันเอาความตึง นี่ถ้าเอาตึงใช่ไหมเราก็ดันขานี่ออกไปแล้วก็ล็อก ทั้งสองข้างเหมือนกันข้างนี้เห็นไหม เห็นไหมว่าข้างนี้มันยังหย่อนอยู่เนี่ย เราก็ ทำเหมือนกัน ดึงออกไปให้สุดแล้วก็หมุนล็อก เห็นไหมมันก็จะตึงแล้ว เนี่ยมันก็จะตึงแล้วมันก็จะแบบว่าไม่ตกท้องช้างแล้ว เสร็จแล้วนี่เพื่อนๆดูนี่เห็นไหมว่า เขาให้เป็นตีนตุ๊กแกมาตีนตุ๊กแกตรงนี้เอาไว้ทำไมเอาไว้เก็บนี่ ก็คือเก็บก็คือแปะตัว Awning ให้เข้ากับเสา นี่แปะทั้งสองข้าง แปะเข้าไปตัวนี้สามารถคล้องไฟก็ได้นะ เขาให้มา ฝั่งละ4ตัวนี่ แล้วก็ ตัวนี้ มีไว้ทำไมเชือกตัวนี้ มีไว้สำหรับเวลาที่เราแบบว่าเจอลมแรงๆอ่ะ เราก็แบบ มีเชือกมาให้อ่ะเขาก็จะ เอาเชือกมาร้อยแล้วก็ปักสมอบก เพื่อ กันเวลาลมแรงๆมันจะได้แบบไม่ยกไม่กระพือขึ้น แล้วตัวนี้ถ้าฝนตกล่ะกันน้ำไหมกันน้ำ แล้วมันจะตกท้องช้างไหมเพื่อนๆไม่ต้องกลัว วิธีเทคนิคของมันง่ายๆนะครับคือ ปลด ข้างหนึ่ง ให้ข้างหนึ่งเตี้ย อีกข้างหนึ่งสูง น้ำก็จะถูกไหลมาฝั่งเตี้ย นี่ตัวนี้ก็สามารถปลดนี่ เป็นมุมนี้ก็ได้ เห็นไหมก็คือน้ำเนี่ย ต่อให้ฝนตกมาเนี่ยน้ำก็จะไหลออกมามุมนี้หมด อย่างที่ผมบอกไป2เมตร ส่วนฝั่งนี้2เมตร50ถ้าฝั่งนี้นะ2เมตร50นี่ เห็นไหมสวยงาม แล้วก็ถามว่าความแข็งแรงแข็งแรงอยู่นะ เห็นไหมว่าอันนี้เราไม่ต้อง ตอกสมอบกเลยนะ อยู่ได้เลยอ่ะ เนี่ยอยู่ได้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยอย่าดึงแรงนะถ้าดึงแรงอ่ะ มันจะหลุดเห็นไหมเพราะว่า มันถอดออกได้ ดึงยันแค่แบบว่าสุดของมันอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนแบบว่า อ้าวทำไมมันหลุด นี่ สูงได้ขนาดไหน นี่สูงได้ขนาดนี้เลยนะ ผมสูง165เนี่ย โอ้ย180ยังยืนได้เลยเนี่ยโล่งๆเนี่ย180นี่ยังแบบ โล่งๆเลยอะ สบายอากาศถ่ายเทสบาย ก็ราคาก็มีตั้งแต่ 6,000 กว่าบาทขึ้นไปจนถึงหมื่น เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกัน ยังไงก็ไปลองสอบถามกับทางตัวแทนจำหน่ายหรือทางผู้จัดจำหน่ายดูคราวนี้มาเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเก็บ Awning เก็บคนเดียวก็ได้แต่ถ้าใครยังไม่เป็นนะแนะนำให้ทำ2คน อย่างแรกที่เราจะต้องทำ ก็คือทำเหมือนเดิม ตอนแรกเราทำแบบนี้แล้วก็ดึงขาลงมาใช่ไหมคราวนี้เราก็เพื่อความง่ายๆนะหุบขาก่อน ให้มันเตี้ยๆให้มันเตี้ยที่สุดเพื่ออะไร เราจะได้เก็บตัวนี้ง่าย เดี๋ยวเราหุบขาลงก่อน หุบขาปั๊บเห็นไหม หรือถ้าแดดมาแรงๆใช่ไหมแดดมันส่องเข้ามาเราก็หุบให้มันเตี้ยลง แล้วเราก็ไล่ปลดตัว ตีนตุ๊กแกที่เราแปะไว้ ทำสองข้างเหมือนกัน ดึงตีนตุ๊กแกสองข้างออกมาให้หมด คราวนี้ก็เป็นอิสระละ แล้วเราก็ง่ายๆเลยครับ ยกขึ้นนะยกขึ้นนะ เก็บขา ยกขึ้น เก็บขานี่ มาเราทำอย่างนี้ได้เลยไหม หมุนบิดครับบิด บิดให้ตัวมันออกมา แล้วก็บิดเพื่อคลายล็อกมันแล้วก็หมุนเข้าไปตีมันกลับคืนไปแล้วก็บิด ทำเหมือนกันสองข้าง หมุนเพื่อคลายล็อก แค่นี้ อุ้ย ตีหัวเลย ถ้าใครที่ ยังไม่ชินใช่ไหมทำสองข้างตัวนี้เสร็จเราก็เหวี่ยงมันกลับไปก่อนเพื่อป้องกันผ้ามันไปโดน ก็เหวี่ยงไป พอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ ง่ายๆทำการหมุนเก็บ นี่หมุนเก็บเหมือนเดิม หมุนแล้วก็รูดผ้าหน่อยเพื่อ เวลาที่เราใช้ครั้งต่อไปเนี่ยผ้ามันจะได้ไม่ยับ มันจะได้แบบตึงๆบิดมาตึงๆนะครับแล้วก็ลูด บิดตึงๆแล้วก็ลูด คราวนี้พอเราทำถึงตรงนี้นะครับ ทำเหมือนเดิม วิธีการเก็บ เหมือนตอนแรกครับดันเก็บเข้าไป แล้วก็ ดันเก็บเข้าไปนี่เห็นไหม แล้วเราก็หมุนเหมือนเดิม ก่อนเก็บก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทำความสะอาดมันก่อน ถ้ามันเปียกเราโดนฝนโดนน้ำค้างนะครับก่อนเก็บแนะนำตากแดดให้แห้งก่อน ทุกครั้งนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเชื้อราจะมาถามหาพอมันเป็นราแล้วเนี่ยผ้ามันจะเป็นดำๆแล้วมันจะไม่สวยละ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาตีนตุ๊กแกเหมือนเดิมครับเหมือนที่เราถอดออกมา ตอนถอดทำยังไง ตอนเก็บก็แค่ทำกลับคืน แบบนี้ครับนี่ ล็อกตีนตุ๊กแกเหมือนเดิม ปั๊บง่ายๆง่ายมากนี่ เขาจะให้ตัวเชือกเอาไม้ด้วยนะเชือกสำหรับที่ผมบอกเมื่อกี้เอาไว้ตอกสมอบกอ่ะ เรายังไม่ใช้ใช่ไหมเราก็เก็บเอาไว้ข้างใน เสร็จแล้วเราก็ แบบนี้เลย เดี๋ยวก่อนนะ อึ๊บ เอาถุงมาคลุมไว้ครับ แต่เพื่อนๆห้ามลืมเลยนะต้องตากให้แห้งก่อนถึงจะเก็บได้ หรือไม่ใครที่ ไม่มีโอกาสจะ ท่องเที่ยวเสร็จ กลับมาบ้านวันรุ่งขึ้นให้รีบตาก กันเชื้อรา แค่นี้เองครับ เรียบร้อยการกาง Awning เป็นไงบ้างครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็ ติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับแล้วก็ มีประโยชน์ผมขอบอกเลยว่ามีประโยชน์แน่นอน ตอนนี้ผมลืมบอกว่าวันนี้ผมอยู่ที่คลองมะเดื่อนี่กล้องดูเลยแพนดูรอบเลยคลองมะเดื่อ นี่ บรรยากาศแบบนี้เพื่อนๆผมบอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้ต้องมีเต็นท์หลังคานี่แบบต้องมี Awning ต้องมีดูดิ นี่ เห็นไหมบรรยากาศแบบดีมาก นี่ แล้วเพื่อนๆดูโหนะ สังเกตได้ว่าพื้นเนี่ย เห็นไหมมีแต่หินทั้งนั้นเลยอ่ะ ก้อนมันเริ่ม ตรงนี้นะ ถ้าเป็นเต็นท์พื้นนะ นอนยาก นอนไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเต็นท์หลังคานี่เขาบอกว่า อยากนอนตรงไหนก็นอน เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันนุ่มอยู่แล้ว มันเรียบอยู่แล้ว นี่ครับ Maxx X สุดยอด ก็สำหรับ EP นี้แล้วกัน ฝากไว้เท่านี้ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ว่าจะได้ผิดพลาดไปก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ